มาพี่น้องให้มันแกงเห็ด แกงเห็ดขาว แม่หมอนใส่แป้งนัวเกลือปลาแดก ตำพริกใส่เรียบร้อยอยู่ในนี่นะ ให้หม้อฟดกะไปเฮ็ดสุก เราจะเอาผักลงเนาะพี่น้องเนาะ ฟดแล้วแกงเห็ดแม่หมอน ใส่มะขามเปียก บ่ได้ไปเอาใบติ้ว บ่ได้ใส่สมติ้วใส่สมมะขามเปียก บาดนี้ก็มาเอาผักลง นี่ ผักขะผักตำลึง นี่ใส่ แกงแบบธรรมชาติบ้านนอกเขาเด้อพี่น้องเด้อ มากินน้ำแม่หมอนเด้อ มาเด้อลูกหลานมาทุกผู้ทุกคนมากินน้ำกันเด้อ หักแพงกันสามัคคีกันลูกเอ้ยสุหายสุยาก สุเว้าให้แนวนั้นสุเว้าให้แนวนี้ หักกันดีกว่าสร้างกัน สร้างกันพอดีดอกลูกเอ้ย หักกันไปมาหาแวอยากมาหาแม่หมอนก็มา แม่หมอนบ่ได้หายเด้อ ถึงสีคอมเมนต์มาแบบใดก็สร้าง แม่หมอนถือว่า หักแม่แหละจังเขามาหา บ่ว่าส่องนางมนต์ส่องบ่าวเพชรคือกัน ซุมเจ้าหักบ่าวเพชรหักนางมนต์เดี๋ยวซุมเจ้าจังเขา จังเขาหาน่ะ คันซุมเจ้าบ่หักซุมเจ้าบ่เขาดอก ซุมเจ้าสิเลื่อนผ่านเลยแหละ นั่นเห็นบ่ ปักกระยุบแล้วนี่ นี่มากินนี่แกงเห็ดน้ำแม่หมอนนี่แซ่บๆนี่ มาสดน้ำกันนี่มาลูกมา จักซุมเจ้าอยู่ไสแต่แม่ก็บ่ฮู้เนาะ จักเป็นลูกจักเป็นเอื้อยจักเป็น น้อง แม่ก็ว่าลูกเบิด <laughs> นะเดี๋ยวจะหน่อยปิดไว้ก่อนอืม หอมหุยหุยแกงเห็ดแม่หมอนหอมหุยหุยเด้อ แกงเห็ดใส่น้ำออเจาะ อืม บ่ต้องใส่หลายนี่ซ้ำนี่ใส่น้ำพอดีออเจาะ แซ่บๆมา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 กินน้ำกันบาดนี่แซ่บแล้วพอแล้ว มามาพี่น้อง แซ่บบอนี่เป็นตาแซ่บบอสีสันแกงเห็ดแม่หมอน มาเด้อมาเด้อกินน้ำกันเด้อ มาพี่น้อง ลูกหลานมาทุกคน <laughs> มามามากินมากินแกงเห็ดแซ่บแซ่บนัวนัวนะแม่หมอนเด้อ มา เอฟ ซี มาทุกคนสบายดีเด้อ เอฟ ซี เบิร์ดทุกคนทั้งลาวทั้งไทยทั้งต่างประเทศลูกๆหลานๆ มามามา กินข้าวสามัคคี แซ่บแซ่บ ฮักกันแพงกันปองดองกันเด้อมาเด้อมาเด้ออย่าว่าสั้นว่าซี่ แม่หมอนน่ะขอบใจเบิดทุกสิ่งทุกอย่าง สิคอมเมนต์มาไปได้ก็สร้าง แม่หมอนถือว่าคนคนนั้นฮักแม่หมอนเนาะจังเขามาหา <laughs> ท่านบ่เขาบ่มาท่านบ่เขามาหานี่บ่เขามาเม่นนี่แสดงว่าคนนั้นสั่งแม่หมอนอืม บ่ฮักแม่หมอนแม่หมอนคิดนั่นน่ะเด้อ เพิ่นเพิ่นบ่ฮัก เพิ่นสิพานเลย เพิ่นสิบ่เขามาเม่นหยังให้เลย อันนี้ก็คือว่า ขอมขอบใจเนาะลูกๆหลานๆเม่นเข้ามาเนาะ ให้กำลังใจ ถือว่าเม่นเขาส่งบ่เพชรส่ง นางมนต์ก็ ก็ถือว่า คนคนนั้นฮักนางมนต์ฮักบ่เพชรเนาะ เดี๋ยวมันคิดเนี่ยนั่นเลยบริห้ายเนาะ ดีกันเนาะฮักกันแพงกัน ก้อยก้อย ก้อยกันก้อยกันก้อยกัน จับมือกันฮะ <laughs> อย่าหายกันเถอะอุ้ย โอ้ยเห็นยังบักละ สุดยอด แกงเห็ดแม่หมอนแซ่บ อืมน่ากิน ถามมาโลด จากหมกมาเพื่อนแม่มอนน่ะ บ่ไก่ เศร้าหกโลบ่ไก่เด้อ เอ้ยร้องเพลง เราคุณโลร้องเพลง มันก็เป็นหวัดเจ็บคออมยาอยู่ อมยา ตะเมกก็อมยายายให้อมเม็ดหนึ่ง เป็นหวัดกันตะเมกก็ เป็นไงลูกกินบ่แกงเห็ดกินบ่ กินบ่อีแม่จำให้กินนะ เอา เอามา แม่ ป้อนเขาคำนำซีอิ๊วกินหลายหลาย คำทำเนี่ย สิบห้าคำนับแม่มอนนับสิบห้าคำแต่เม็ดกินเขามัน แม่หมอนไปเรียบร้อยตอนป้อนเขาร้านมาก็อาบน้ำมาสินหัดเอิกก็เริ่มบริทายให้เบิ่ง น้องไปแต่งตัวเรียบร้อย นั่งป้อนเขาร้านอยู่ฮะ มาไหมอ้อนอ้อน มาเด้อมาเด้อมาเด้อแกงเห็ดแซ่บแซ่บ มาเด้อกันนะมาเด้อมาเด้อ มาสดแกงเห็ดมาเด้อ แซ่บจ้ะนี่ เบิ่งผักคือว่าเต็มข้าวซ้ำ บัดถ้ามาแกงบ่มีผักเลยมีแต่เห็ด ผักยกหมด กินตอนนะคะก่อน ผักคะยุ่มไป กินผัก แซ่บ ฮ้อนฮ้อนฮ้อน ฮ้อนเมิดมือพี่ลึกโพดว่าฮ้อน ซื้อยานั่น ยาพื้นเมืองมากิน ยาดีกระเพาะ ดีเจ็บเส้นเจ็บเอ็น น้องอ้นมาซื้อมาให้เมื่อวานนะกินอะไรนะไข้แน่ ไม่ได้แพง กวดน้องสิบพันกีบเก้าบาท กวดน้ำปลาเนี่ยก็จะให้แบบใส่กวดน้ำปลาเนี่ยยาต้มมานะ ยาพื้นเมืองต้มเอา อืม แซ่บเลยพี่น้องเลย ใครบริกินเสียใจแกงเห็ดแม่มอนเนี่ย <laughs> แซ่บคักแซ่บแน่ ที่จะแกงมาใส่เห็ดเพื่อง ไปถามเห็ดเพื่องบ่มีในตลาดนิคอนบ่ได้ไปตลาดแรงไปหับนางลุงแล้วก็มา มาก็เลยแวะตลาดนิคอน มีแต่เห็ดขาวเหรอเห็ดขาวมีสองมกสิบห้าพันก็เลยซื้อเอาซะ ซื้อคนบ้านตัวเอง สองมกสองห้าบาท ฮ้อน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 แท้ อาบน้ำก็ทำไม่ได้อาบ หอนคือเก่า ผักขาเฮาก็ตัดเอาแต่อ่อนๆมันเฮาบ่ได้แกงแบบ บ่ได้แกงอันแก่ใส่นะ เฮาตัดเอาแต่ ใบอ่อนมันก็เฮาแกงเฮาก็กินโลดกินง่าย แกงน้ำใสแบบนี้แหละแซ่บ ต้องใส่ข้าวเบื่ออย่างนาง ไฟห่อนก็บ่ชอบแม่หมอนห่อนเด้อ ฝนสิตกสิบ่มื้อแลงนี่ เมื่อคืนนี่ก็คือคือบ่สิตกบ่สุดท้ายมาบ่ตก นี่ๆน้อยเดียว ข้าอยู่เพื่อนกำลังปรุง ฝนตกแล้วเพิ่นกระปง แกงน้ำอ่อนเจาะแบบนี้นะพอดีพี่น้องเออ พอดีแซ่บ คัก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 พี่น้องเอ้ยแซ่บเด้แซ่บเด้ อืม พยาบาลได้ขยะเดินแม่มอนกินคนเดียวก็แซ่บพี่น้อง มันแซ่บอีหลี <laughs> มันได้ว่าเอาเด้อมันแซ่บอีหลีได้ คักอะไร เฮ็ดคอนบ้านเฮา ฝนตกมันออก เอาคลิปนี้กับแม่มอนลาเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ ซับสไครบ์ส่องแม่มอนพากินพาเที่ยวด้วยจ้า บาย